สวัสดีครับแม่นิพารวยนะครับนำพี่น้องมาตามแนวทาง ความฝันของแอดก้านะครับ งวดประจำวันที่1กันยายนนะครับมาไปตามน้ำกันไปฟังน้ำกันครับพี่น้อง
โอเค พร้อมยังครับ
โอเคครับ
พร้อมค่ะ
โอเค สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดี
ค่ะ
แอดก้านะครับ
วันนี้จะมีแนวทางแบบไหนเนาะมาให้พี่น้อง
แบบ เฮี้ยนเฮี้ยนร้อนร้อนๆเลยครับไปเอามาสดๆใหม่ๆ ครับ
เฮียนร้อนร้อน
แบบทุบ ทุบไอ้ประตู ทุบไอ้สังกะสีใส่เลยครับเมื่อคืนนี้ไปเอามาใหม่ๆสดๆร้อนๆย่านก็ต้องไปเอาเพราะว่าไอ้
สดร้อน
เจ้าของที่ว่าเพิ่นเสียชีวิตไปนะเพิ่นมักแนวทางเพิ่นเฮ็ดสูตรก็แม่นซื้อเลขก็แม่น ก็เลยพาอาจารย์ไปเอา ไปนั่งเอาถามเอาได้มาเป็นโตเลยครับ
อืม
เรื่องบัดนี้ ผมได้มาแล้วบัดผมก็เลยฝัน ฝันแล้วผมก็ คัดใส่กับสูตรมันก็เลย ตามเติมรวดว่าจิตตูดสนุดเมียใส่เลยอย่างว่านี้ <laughs> พอเฒ่าแนมหนาเลยมื้อเช้าเด้อ
ตูดสนุด
จุดสนุดถ้าได้ต้น
พอเฒ่าแนมเบิ่งหนาเลยเขียดออกมาแล้วมันตรงกัน โอ้ยตรงกันคักปานนี้ตัวเดียวผมก็ดึกสนุดใส่เท่านั้นแล้วพอเฒ่าแนมหนาแม่นเลย
ขายหน้าสื่อบ่
ครับ เอาสนุดใส่เลย
ตูดสนุด
อันไปเอานี่มันเป็นเลขจังใดก็เลขกัน
ว่ามันตรงกันไหมครับ จะเป็นอาจารย์เพิ่นนั่งเอากับผีครับ นั่งอยู่หม่องที่ว่าเพิ่นเสียชีวิตอยู่ในกุฏิ มันจะเป็นสองชุดเนาะชุดหนึ่งผมจะชุดหนึ่งได้มาจาก เด็กนั่ง ครับแล้วก็ชุดหนึ่งผมฝันแล้วมาใส่กับสูตรก็เลยตรงกัน ก็เลยสิจัดเอาชุดเดียวเลยครับผม
จ้าแต่ว่าบ่ได้ทาย
สำหรับ ที่ผมได้มาที่ว่าไปเอาเมื่อคืนนี่นะครับ สดๆใหม่ๆเลยเมื่อคืนนี้ยังร้อนๆอุ่นๆอยู่ ได้มา อาจารย์ที่ว่าเพิ่นได้มาก็คือ930กับ
930
กับ95ครับ9565ครับผม FC
9565
ครับผม FC ก็เลยว่าหกตัวเด้เพิ่นว่าจังซี่บ่แม่นเพิ่นสิให้รางวัลที่หนึ่งบ่เพิ่นเลยว่าจังซี่เพิ่นก็เลยคอมเมนต์เข้ามาเป็น 930659
รางวัลที่หนึ่ง
ครับผม ความมันมาสี่ตัวเริ่มแรกเพิ่นเห็นเลขเก้ามาก่อน ครับเลขเก้า เพิ่นจะยกมือเริ่มแรกเพิ่นยกมือเก้านิ้ว มานี่สามมาเพิ่นเขียนให้จังซี่สาม ตัวที่30
โอ้
ครับ
ได้แล้วจ้ะ
ตัวสี่ตัวหาเพิ่นก็บอกเป็นตัวเลยครับ เขียนให้เพิ่นยกเหมือนคล้ายๆว่าใบให้ ครับ จะ ตัวที่ว่าเพิ่นเน้นให้ก็คือ
เลขเอียง
930กับ6595ครับ บัดนี้หลังจากผมไปเอามาแล้วผมก็เลยฝัน เมื่อคืนนี่ เลขฝันบ่คักก็เลยลองเอามาคัดใส่เลขสูตรเพราะว่างวดก่อนนี่ฝันกับสูตรบ่เข้ากัน ได้แต่8ตัวเดียว เลขสูตรงวดที่แล้ว8ตัวเดียวจักสิเอาตัวใดใส่เจ้าของฝันได้ตัวอื่น
ค่ะ
มานี่ก็เลย ฝันแล้วกับเลยมาใส่กับสูตรมันก็ได้เข้ากัน วันนี้ใส่ตัวเดียวเลยจำกามแขนๆเลยวันนี้ <laughs> เขาอีกคือเก่าละ
ตัวได้เลขก้าเลขสูตรก้า
นะครับ เลขของผมก็คือ639ครับ639นี่3ตัว
ค่ะ
ยิ่งตัวตรงนักเลยครับผม เพราะ6นี่นายอยู่ลอยเลยครับผม แล้วก็39 93ก็ค่อยกลับเอา ครับแต่ตัวที่ว่าผมหยิบตู้สนดนี่ก็คือ34 กัน30 ครับ
อืม ค่ะ
นั่นแหละชุดเดียว
930
กำลังหาซื้ออยู่ตอนนี้34 <laughs> หามาจากนู้นไปจอดด้วย
แล้วก็
อันนี้เลขหยังก่อนนะ
อันนี้
ที่ออกมาจาก
เลขนั่งเอาเลขนั่งเลขนั่ง
ยังก็ ออกมาจากพี่บุญรักษ์
ค่ะ
เริ่มแรกออกมาขั้นที่2มาถึงสุดท้ายหมู่ นำหาลอตเตอรี่334ครับ ถ้าจะเบิ่งดีๆมันก็จะมี30ก็จะไปตรงกับเลข ที่ว่าอาจารย์เพิ่นนั่งเอากับพี
ค่ะ
นะครับมันก็มีเก้ามี3มี0คือกัน ครับผมก็เลยไปฝันมันเกี่ยวพันกับ เห็นไอ้ผู้หญิงถือไอ้พญานาคมาพญานาค3เศียร อยู่ในน้ำ ผมก็เลยตี เป็น30 39แล้วก็43เพราะผู้หญิงถือนี่ต้องเป็น4 4 3อยู่แล้ว แล้วผู้ใดจะเอาพญานาคเป็น7ก็ เอาใส่ได้ แต่ผมตีเอา2ตัวก่อน แต่639นี่ก็อยู่ในนั้นนะครับ อยู่ในความฝัน ครับ
639
แม่นครับ
ให้เป็นตัดเอาเนาะ
มีตัวใดอีกบ่จ้ะ
639
639 930
มีแค่นี้บ่ หกยัง
639 34กัน30ครับเน้น34ครับ
34
อันนี้ไม่ได้ตัด เขียนดิ
กัน30บ่จ้ะ
กัน30ครับเน้น34อันนี้สูตรแอดก้า วิ่ง3ตัวเดียวนะครับงวดก้อนนี้8 ล้านเปอร์เซ็นต์
โอ
บ่ให้เมียคันบ่ถึงมาเตะอ้ายโลดเลยว่าจังซี่ล่ะแปลว่าบ่ได้เตะงวดก่อน
้
บ่ได้เสียจักเที่ย
แม่นบ่ได้เตะครับ
เกือบไปแล้ว
เกือบได้เตะงวดนั้นก็คือกันว่า ขายทองเมีย ขนมไทยบ่ได้ไปได้ขนมลาวโอ้บ่ได้เตะอีกเลยว่า
3 4
ได้กินตำลาว
ยังได้ไทยคืน งวดนี้ล่ะตู้สนุด วันนี้ สิได้ซ้ำใดเท่านั้นล่ะงวดนี้ เพราะ
34เน้น
มักคัก43ครับ 43 34
เน้น
งวดนี้เห็นบ่
ครับติด3เอาเลยครับผมติด3นี่3 ตัวเดียวผู้ใดอยากออกกำลัง
สายวิ่งสายรูด
วิ่ง 3
กายใส่ 3ตัวเดียวเลย
ใช้สามตัวเดียวออกกำลังกาย
3 ตัวเดียว งวดก่อนได้8บน งวดนี้3บ่ทันได้เบิ่งคักอยู่ว่าสิมาบนหรือมาล่าง
เขียนแน่เดียว
เอา
แนวทางสามตัวแอดกามักตัวใดมากที่สุดครับ
พิมพ์แล้ว
สามตัว ผมมักตัวที่ผมฝันได้ ว่าไปเอาเลขมาแล้วมาผมมาฝัน
639
ครับ639
สำหรับคนทุนน้อยนะครับ
เพราะว่าชุดนั่งเอานี่เป็นของอาจารย์ครับ อาจารย์สามารถ เพิ่นนั่งเอา อันนี้เอามาแบ่งปันให้ครับ FC ที่มักสายร้อนๆเพิ่นว่ามองได้เฮียนบอกเพิ่นโลดเพิ่นสิพาไปนั่งเอาเพิ่นว่า ครับเพิ่นมักนั่งเอาเจ็ดป่าช้าที่ว่าดังๆอะเดี๋ยวเพิ่นนะครับ
เอาโชว์ตัวเลขหน่อย
ครับ
เอาโชว์เลย เขียนแล้วพิมพ์แล้ว
พิมพ์แล้วนะครับ ลงพิมพ์แล้ว
อธิบายพร้อมอันเลขอันใดแน่เนาะเดี๋ยวพี่น้อง
เอาทีละมุมนะครับผม
ครับ
เอาทางนี้กัน อันนี้คือเลขนั่งเอาก็คืออาจารย์สามารถเป็นคนไปนั่งเอาอยู่กุฏิ พระที่ว่าเพิ่นมรณภาพ เพิ่นเป็นคนที่มักแนวทาง เพิ่นมักเฮ็ดเลขสูตรเฮ็ดคำนวณ แม่นครับผม แต่เพิ่นบ่ทันได้เสียชีวิต วันนี้ก็เลยว่าอุ้ยคันเพิ่นมักเฮาก็ไปขอเอาตัวก็เลยพากันบุป่าฝ่าดงไปเอา กุฏิก็อยู่ติดกับเบ้าติดกับป่าช้า ก็นั่งเอามาได้930กับ65 6569นะครับ6569อยู่ในนี่แหละตัดเอาเนาะครับเนาะ
ตัดเอา
ตัดเอาแต่บัดนี้ผมกลับมาผมฝันได้639แล้วก็นี่แหละแปลออกมาก็จะมี39 30 34บ่คักใจก็เลย เฮ็ดสูตรใส่ ได้สามตัวเดียวก็ได้จับใส่เลยบัดนี้ มักคักงวน จนพ่อเฒ่าแนมหนาเนาะผู้เฒ่าตื่นขึ้นมาเฮ็ดสูตรแล้วว่างเปะโอ้ยตูดสนโดดใส่เลยก็เลยว่าจังซี่ล่ะพ่อเฒ่าหันหน้าปั๊บเลย
ตรงกันพอดีบอกครับ
ครับ
แคปหน้าจอนะคะ FC สำหรับท่านไหนที่เข้ามานะคะ
ตูดโฉนดใส่เลยตัวนี้
ตัวนี้พี่น้องที่เพิ่นบอกว่าตูดสนอใส่
ตัววงกลมตัวเน้น
เพราะว่า
เลย
โดนๆมันจะชนกับเลขสูตร
39 กับ 34อ่ะน้องกล้องคนหลายเนาะ
ครับ